สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิมอีกแล้วนะคะ ในช่วงรีวิวสินค้า ที่มิมจะคอยนำสินค้าและของเล่นต่างๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ และในวันนี้มิมก็มีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาช่วยมิมรีวิวด้วยนะคะนั่นก็คือพี่เดียวนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่เดียว
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มิมกับพี่เดียวจะมาแนะนำไอ้เจ้า Raspberry Pi กันค่ะ พี่เดียวคะมันคืออะไรคะเจ้า Raspberry Pi
บอร์ด Raspberry Pi นะครับ ถ้าน้องมิ้มสังเกตดูนะครับ สังเกตว่ามันจะมีพอร์ต อย่างเช่นพอร์ต ยู เอส บี เหมือนพอร์ต ยู เอส บี ในคอมพิวเตอร์เราไหมครับ
เหมือนค่ะ
อ่า แล้วก็พอร์ต แลน ที่เราไว้เสียบเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
เป็นต้น แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับไว้เสียบกับจอมอนิเตอร์ได้
อืม ทีวีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จอคอมพิวเตอร์ เราจะสังเกตว่ามันเหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่บ้านเราเลย พูดง่ายๆตัว Raspberry Pi เนี่ย มันก็คือคอมพิวเตอร์จิ๋วครับ
อืม
มันเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่มีราคาถูกมาก
ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ สามสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ
แปลงเป็นเงินไทยเราก็ไม่น่าเกิน สองพัน บาทนะคะ
อ่า ถูกต้องครับ
อืมถูกมากๆเลย ค่ะ แล้วไออันนี้มันเหมือนกับอันนี้ไหมคะ
บอร์ด Raspberry Pi อันที่อยู่ในมือของผมใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
กับอันที่โชว์อยู่ด้านหน้านะครับ แตกต่างกันอยู่ที่ตัวที่อยู่ในมือมีกล่องกับไม่มีกล่องครับ กล่องเนี่ยเราต้องซื้อใช่ครับ
แค่นั้นเองเหรอ
กล่องนี่คือต้องซื้อเพิ่มครับ เอาไว้ป้องกัน
อ๋อ
Raspberry Pi ของเราในการกระแทก หรือว่าเผื่อเราทำตกลงพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ตัวบอร์ดจะได้ไม่กระทบกับ
อืม
อ่า พื้นโดยตรงเป็นต้น
ค่ะ แล้วไอ้พวกนี้เราต้องเสียบมาเองหรือว่าเราต้องไปซื้อมา หรือมันมีมาอยู่แล้วหรือเปล่า
อ่าเริ่มต้นใช่ไหมครับ เริ่มต้นครั้งแรกน้องมิมซื้อบอร์ดนะครับ ในราคา สามสิบห้า
อืม
เหรียญใช่ไหมครับ ตอนแรกที่ได้บอร์ดมาเนี่ย จะได้บอร์ดมาอย่างนี้เลย
มีมีนี่ด้วยไหม
มีเนี่ยครับ ได้ทั้งบอร์ดเลย
อ๋อค่ะ แล้วไอ้ตรงกลางนี่มันคืออะไรคะแผ่นดำๆอืม
อ่ะตรงกลางแท่นดำๆที่เราเห็นนี่มันคือตัว ซี พี ยู ครับ
ค่ะ
ก็คือหน่วยประมวลผล
อืมแล้วไอ้ตัวนี้เราเสียบยังไงคะ เอส ดี card เราต้องเสียบตรงไหนอ่ะมันไม่น่าจะมีที่เสียบแล้วอ่ะ
อ่ะโทษนะครับ เอส
อืม
ดี card นะครับ เราต้องซื้อแยกมาเองต่างหาก ต้องซื้อแยกมาเองต่างหาก เอส ดี card เหมือนกับฮาร์ดดิสก์ของคอมพิวเตอร์ การที่เราซื้อคอมพิวเตอร์มา การที่เราจะนำคอมพิวเตอร์มาใช้งานได้ จำเป็นจะต้องมีฮาร์ดดิสก์ เราก็ซื้อ เอส ดี card มา
อืม
แล้วก็ลงระบบปฏิบัติการ Linux ครับ ก็คือเป็นระบบปฏิบัติการตัวหนึ่งที่เป็นของฟรี เราลงปฏิบัติการ
ค่ะ
Linux แล้วก็เสียบไปบนบอร์ด Raspberry Pi ครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถเริ่มต้นใช้งาน Raspberry Pi ได้เลย
แต่หนูไม่รู้จัก Linux แล้วถ้าลง Windows แทนได้ไหมอ่ะ
ลง Windows แทนได้ไหม จริงๆเขาเปิดตัวมากับ Linux ครับ
อืม
ถามว่าลง Windows ได้ไหม ตอนนี้ก็จะมี Windows ซี อี ซี อีมาจากเป็นเวอร์ชัน
ค่ะ
embedded ครับ ซึ่ง ซึ่งตัว Windows อาจจะยังไม่เป็นที่นิยมสำหรับบอร์ด Raspberry Pi เท่าไหร่
อืมแล้วมันทำอะไรได้อีกไหมคะ
มันทำอะไรได้อีกใช่ไหมครับ สมมุติ
ใช่
ผมเดี๋ยวพี่จะลองยกตัวอย่างใกล้ตัวนะครับ อ่า ในนี้พี่มีบอร์ดของบริษัท Gravitech อยู่อันหนึ่ง ตัวบอร์ดนะครับเป็นบอร์ดวัดอุณหภูมิ เป็นบอร์ดวัดอุณหภูมิ ลักษณะการเชื่อมต่อจะเชื่อมต่อผ่าน bus ที่เรียกว่า ไอ สแควร์ ซี เริ่มต้นนะครับ น้องมิ้มจะสังเกตเห็นตัวคอมพิวเตอร์จิ๋วนี่ไหมครับ
ค่ะ
จุดสำคัญที่เราจะใช้ข้อแตกต่างระหว่างบอร์ดคอมพิวเตอร์จิ๋วตัวนี้กับคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่สำคัญอย่างหนึ่งคือตรง ไอ โอ นี่ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
น้อง อ่าน้องมิ้มสังเกตไหมว่ามันจะมีลักษณะของ pin ให้เราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อย่างอื่นได้
อืม
เราก็เริ่มต้นนะครับ สมมุติพี่จะออกแบบออกแบบโปรเจกต์หนึ่ง พี่อยากจะวัดอุณหภูมิภายในบ้าน
ค่ะ
แต่ว่าวัดอุณหภูมิภายในบ้านไม่ใช่เราวัดแล้วเราก็ดูตรงนั้น สมมุติว่าพี่ไปข้างนอกบ้าน พี่อยากจะดูว่าอุณหภูมิในบ้านพี่ตอนนี้เท่าไหร่ พี่ควรจะเปิดแอร์ไหม พี่ก่อนกลับบ้านพี่ควรจะเปิดแอร์ไว้ก่อนไหมอ่าเผื่อร้อนมากอย่างเงี้ยครับ
เผื่อร้อนมาก <laughs>
ก็ไม่อยากให้มันอัตโนมัติสักเท่าไหร่ก็เราอยากเช็คเองมากกว่าอะไรเงี้ยครับ สมมุติว่าตอนนี้หน้าหนาวมันเย็นอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิด โอเคครับ เราจะมาลองคิดโปรเจกต์นี้กันเล่นๆกัน สมมุติเรามีอุปกรณ์อย่างนี้ เริ่มต้นเราต้องมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิก่อน มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็สั่งซื้อจาก Gravitech ได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาศึกษานิดนึงเกี่ยวกับว่ามันจะเชื่อมต่อกับบอร์ดนี้ยังไง ว่าแต่ละ pin มันใช้งานยังไง แล้วเราก็จัดการเชื่อมต่อครับ คือ pin นี่จะมีจะมีข้อกำหนดอยู่นะครับ ว่าแต่ละ pin ใช้ทำอะไรจะเสียบมั่วๆไม่ได้นะ
อย่างนี้เราก็ต้องดูตามสีด้วยใช่ไหมคะ
อ่า สีนี่พี่เสียบมาเองครับ
อ๋อ
สีนี่ไม่เกี่ยว ต้องอยู่ที่เรากำหนดใช้ pin อะไร แต่อย่างในที่นี้
อืม
โอเคครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเชื่อมต่อบอร์ด Raspberry Pi กับตัวอุปกรณ์วัดอุณหภูมิตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะแล้วไอ้พินที่เหลืออย่างนี้เราก็สามารถเสียบอย่างอื่นได้ไหมคะ
ใช่ครับ pin ที่เหลือก็สามารถเอาไปเสียบอย่างอื่นได้ อย่างเช่นตอนนี้เราวัดอุณหภูมิอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
สมมุติตัวนี้เป็นหน่วย input input ก็คือละ
อืม
ตัว input ของ Raspberry Pi คือรับค่าอุณหภูมิจากเซ็นเซอร์เข้าไปที่บอร์ด Raspberry Pi ถูกไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้โปรเจกต์ของเราเมื่อกี้ว่าไงนะครับ เราจะสั่ง
ให้เปิดแอร์
แอร์ ใช่ครับ สมมุติว่าระบบแอร์ของเราเนี่ย เราจะสั่งงานมันผ่านรีโมท เราอยากให้มันติดต่อผ่านรีโมททำให้ Raspberry Pi มันเหมือนรีโมทแอร์ครับ กดปิ๊บเป็นต้นเราก็ต้องหาโมดูลอินฟราเรด
อืม
อ่าเหมือนกับรีโมทนะครับ มาต่อแถวๆนี้ เลือก pin แล้วก็ต่อลงไป เราก็จะได้ทั้ง
ค่ะ
Output กับ Input แล้ว แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็มาออกแบบต่อครับ ตอนนี้อุณหภูมิส่งผ่าน bus ไอ สแควร์ ซี ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เข้าไปที่บอร์ด Raspberry Pi เราก็ไปเขียนโปรแกรมไปพัฒนาซอฟต์แวร์ อ่านค่าอุณหภูมิ เสร็จแล้วเราก็เลือกได้ว่าจะให้มันออก จะให้มันออกอินเทอร์เน็ตต้องออกทางไหนครับ
ออกอันไหนดีอะ
อ่าเราให้บอร์ดนี้ออกอินเทอร์เน็ต เราจะเอา
ต้องผ่านสายแลนใช่ไหมคะ
ถูกครับ ต้องผ่านสายแลน
ใช่ไหม อันนี้อันนี้ใช่ไหมคะ
เราก็จัดการเอาแลนมาเชื่อมต่อครับ
อืม
แล้วก็เขียนโปรแกรมให้มันเอาข้อมูลตรงนี้ส่งออกอินเทอร์เน็ตให้ได้
อ๋อ
ซึ่งสำหรับมือใหม่ไม่ยากเลย เพราะว่า Raspberry Pi เนี่ยเขาพยายามนำเสนอภาษา programming ที่เรียกว่า Python เป็นหลัก พวกภาษา Python นะครับ จะค่อนข้างเรียนรู้ง่ายสำหรับคนที่ไม่เคยเขียนโปรแกรมเลยก็ตาม
ค่ะแล้วอืมไออันเนี้ยค่ะ
อันนี้นะครับ
อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้เป็นบอร์ดกีโดล่าครับ เป็นบอร์ด แอล อี ดี ของบริษัท gravitech เหมือนกัน ก็เผื่อเราอยากให้ Raspberry Pi เล่นแสงสีได้ หรือว่าทำจอโปรเจกต์ขนาดใหญ่โดยเอา แอล อี ดี หลายๆตัวมาต่อกันนะครับ ก็สามารถเอาสายไฟมาเสียบตรงนี้ แล้วก็เสียบเข้ากับ Raspberry Pi แล้วเขียนโปรแกรมควบคุมได้เหมือนกัน
เราจะควบคุมมันผ่านไอในโทรศัพท์เราได้ไหมคะ
ได้ครับผม อย่างที่บอกเรามีแลนใช่ไหมครับ เรามีแลนพอเราเสียบแลนเนี่ย เราก็พัฒนาซอฟต์แวร์เหมือนเดิม ให้โทรศัพท์เรามาคุยกับตัวนี้ให้ได้ผ่านทางแลน ห
โห
รือว่าถ้าเราอยากไฮโซขึ้น เราสามารถใช้ Wi-Fi ได้ อ่า น้องมิ้มเคยเห็น ยู เอส บี Wi-Fi ไหมครับ
เคยค่ะ
ยู เอส บี Wi-Fi ตามท้องตลาดทั่วไปแหละครับ เราก็ซื้อมา แล้วก็เสียบเข้ากับพอร์ต ยู เอส บี ครับ หลังจากนั้น Raspberry Pi เราก็จะสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านเราก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเดินสายแลน
นี้ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับผม
อยู่ไหนก็สั่งเปิดแอร์ปิดแอร์ได้เลยถ้าเรา
ถูกครับผม
ร้อนๆค่ะ
ก็สำหรับบอร์ด Raspberry Pi นะครับ จากที่ฟังมาจะเห็นว่ามันสามารถนำไปทดแทนคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ได้ ในราคาที่ถูกกว่า กินพลังงานต่ำกว่า
อืม
และสามารถใช้งานได้หลากหลาย และเชื่อมต่อฮาร์ดแวร์ได้เป็นต้นครับ
อืมอย่างนี้ชีวิตมิ้มก็ง่ายขึ้นเลยถ้ามีเจ้า Raspberry Pi ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ gravitechthai ดอท คอม ค่ะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่ามิมจะนำสินค้าอะไรมารีวิวอีกที่ Facebook กับ YouTube Channel gravitechthai ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่เดียว
ครับผม
และในตอนหน้ามิมจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้มิมกับพี่เดียวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ